สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเบียร์นะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงนะครับ สาขาธัญบุรีคลอง 10 นะครับ เดี๋ยววันนี้เซลเบียร์จะพามาชมรถคันนี้นะครับ เพิ่งแต่งสดเสร็จร้อนๆเลย คอยส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ เป็นรุ่น Cab4 1.9 S นะครับ สีเทาแลมโบนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 771,000 ครับ ถ้าเป็นสีเทาแลมโบกับสีบรอนซ์เงินจะบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมทีละจุดกันเลยได้เลยนะครับ สำหรับตัวกระจังหน้าดีไซน์ของตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะครับ ตัดด้วยสีเทานะครับ กระจังหน้ารังผึ้งแบบลายใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวเกรดเริ่มต้นก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับ ในเกรดของตัว S นะครับ ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวล้อแม็กมาครับ ปรับเปลี่ยนเป็นล้อ TE สีดำเงาแบบนี้ครับ ก็เพิ่มความดุดันนะครับ ขนาดยาง 255 55 2550/18 นะครับ โหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับ ลายล้อแม็กสามารถเลือกลายได้ ถ้าลูกค้าชอบลายไหนเป็นพิเศษก็สามารถ ทักมาคุยกับเซลเบียร์ได้นะครับ เซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ สำหรับตัวกระจกด้านข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ที่ โคมนะครับ ยังไม่มีอยู่ที่ตัวนี้นะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์ Cab4 นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวเตี้ยนะครับ สำหรับตัวเบ้ามือเปิดก็จะเป็นสีดำแบบนี้ 4 ชิ้นนะครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นโครเมียมได้ ถ้าลูกค้าแบบชอบแบบเหมือนตัวยกสูงนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ขนาดโหลดก็โหลดหน้าหลังเป็น 2 นิ้วครับแบบนี้ก็แล้วแต่ความชอบตัวนี้ก็เน้นความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ก็สามารถบรรทุกได้หรือว่าใช้งานทั่วไปครับ ก็ไม่แข็งแล้วก็ไม่กระด้างเกินไปนะครับ มาชมด้านท้ายกันบ้างแล้วกันครับสำหรับด้านท้ายก็มีการ เดิมๆทุกอย่างเลย ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคไฟธรรมดานะครับไฮโดรเจนธรรมดา แต่ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นไฟ LED ได้นะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นไฟตัวท็อปก็ทักมาบอกกันได้นะครับ เบ้ามือเปิดเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับตัว built-in ตัวกล้องมองถอยมาให้จากโรงงานในตัวเกรด S แล้วนะครับโฉม 2024 นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถซิ่งก็ไม่ค่อยนิยมติดกันก็ส่วนมากก็จะถอดออกนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมภายในกันบ้างแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถใช้งานเดิมก็ใส่กระบะ liner มาให้เนาะ ถ้าลูกค้าไม่เอากระบะ liner ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นะครับ มูลค่า 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับตัวภายในครับก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบนี้ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ หน้าจอจะใหญ่กว่าตัวเดิมก็คือขนาดตัวเก่าจะเป็น 7 นิ้วนะครับโฉม 2024 จะเป็น 8 นิ้วแบบนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ บอกการใช้งานตำแหน่งนะครับ องศาการเอียงแบบนี้มาให้เลยก็คือใช้งานได้ง่ายแล้วก็เสถียรแล้วก็เล่นด้วยรวดเร็วมากขึ้นนะครับ มีไฟ ผ่าหมากมาให้เนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวลายรุ่นลายใหม่ในช่วงของโฉม 24 ครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เหมือนกัน ปรับเปลี่ยนเป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ แรงม้าเราอยู่ที่ 150 แรงม้าเนาะสำหรับตัวเตี้ยยังไม่มีเครื่อง 3,000 นะครับ เบาะยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มาให้อยู่นะครับแต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังพับมืออยู่ แต่ว่าเป็นปรับไฟฟ้าแล้วคือไม่ต้องปรับมือนะครับ ใช้ไฟฟ้าปรับแต่ว่ากระจกมองข้างยังพับมืออยู่นะครับ ส่วนกระจกคนขับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มีให้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกับเซลเบียได้นะครับ เซลเบียยินดีให้คำปรึกษาเลย หรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0898979862 นะครับ สายด่วนเซลเบียนะครับ ขอฝากช่องทางติดต่อทางเพจนิดนึงแล้วกันครับ แฟนเพจก็คือ Isuzu คลอง 10 ปทุมธานีเซลเบียสามารถเข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์กันได้นะครับเซลเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญรถใหม่หรือว่าเข้าสู่บริการอะไรยังไงก็สามารถเข้ามากดติดตามกันได้นะครับ ช่องทาง YouTube อะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียด้วยแล้วกันเซลเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตรีวิวให้ทุกอาทิตย์เลยเข้าไปกดติดตามนะครับ หรืออยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถทักมาคุยกันได้เนาะเซเบียยินดี รีวิวให้ลูกค้าทุกคันทุกคนเลยนะครับสำหรับช่องทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับก็มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะหรือ MU-X นะครับหรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถทักมาคุยกันได้ ถ้าเซเบียอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้ามากดติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องทางสุดท้ายครับช่องทาง Google นะครับเผื่อลูกค้าจะโทรสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดรถใหม่หรือว่าโทรเข้าสู่บริการหรือว่าซื้ออารมณ์อะไรครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลอง 10 ธัญบุรีปทุมธานีครับก็กดโทรเข้ามาได้นะยินดีรับสายทุกสายเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าศูนย์เรานะครับย้ายจากคลอง 7 มาเป็นอยู่ที่ศูนย์คลอง 10 แล้วมีครับมีทั้งศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับฝ่ายขายเรามีบริการทุกครบวงจรเลยสามารถเข้ามาใช้บริการได้กับศูนย์อู่สีนะครับมีกับรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเลยนะสำหรับรถกระบะ Isuzu ซ่อมห้างนะครับก็คือมีครบวงจรเลยก็คือจบครบออกจากศูนย์นะครับอยากได้สเปคแบบไหนก็ทักมาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เซเบียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าว่าเซเบียจะพามารีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ